สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูโบนะคะ และสำหรับในคลิปนี้คุณครูโบ มีนิทานจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย นิทานเรื่องหนูดีไม่ล้างมือ บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่หนูดีและเพื่อนๆกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน ที่สนามเด็กเล่น รอคุณพ่อคุณแม่มารับกลับบ้านหลังเลิกเรียน จอกจอกหนูดีรู้สึกหิวข้าวขึ้นมา มุกจึงหยิบขนมปังจากกระเป๋านักเรียนมาแบ่งให้หนูดีกิน โดยหนูดีและมุกลืมไปว่ายังไม่ได้ล้างมือ เมื่อคุณแม่มารับหนูดีกลับบ้าน หนูดีอวดกับคุณแม่ว่า คุณแม่ขาขนมปังของมุกอร่อยมากเลยค่ะ แม่เห็นหนูดีเนื้อตัวมอมแมมไปหมดจึงถามว่า หนูดีล้างมือก่อนกินขนมหรือเปล่าคะ หนูดีไม่ได้ล้างมือค่ะ ไม่ได้นะจ๊ะ หนูดีต้องล้างมือก่อนกินอาหารทุกครั้ง ในคืนนั้นเอง ขณะที่หนูดีกำลังเล่นอยู่ หนูดีรู้สึกปวดท้องขึ้นมา โอ๊ย หนูดีปวดท้องจังเลย หนูดีจึงลุกไปเข้าห้องน้ำและเห็นว่าอึของตนเองเปลี่ยนไป หนูดีรีบเดินไปบอกคุณแม่ด้วยความตกใจ คุณแม่ขา หนูดีอึเป็นน้ำค่ะ ปวดท้องไหมคะ หนูดีอยากอ้วกหรือเปล่าลูก แม่ถามหนูดีด้วยความเป็นห่วง ปวดท้องนิดหน่อยค่ะ แต่หนูดีไม่อยากอ้วก เดี๋ยวแม่ชงน้ำเกลือแร่ให้หนูดีดื่มนะ แล้วคืนนี้ไปนอนกับแม่ เช้าวันรุ่งขึ้น หนูดีรู้สึกดีขึ้นมาก ไม่มีอาการปวดท้องเหมือนเมื่อคืนแล้ว หลังจากกินข้าวต้มที่คุณแม่ทำไว้ให้ หนูดีจึงไปเล่นของเล่นอย่างมีความสุข คุณแม่เดินมาเล่นกับหนูดีและถามขึ้นมาว่า หนูดีรู้ไหมคะ ทำไมเมื่อคืนหนูดีจึงท้องเสีย เพราะหนูดีไม่ได้ล้างมือก่อนกินขนมปัง เชื้อโรคตัวร้ายที่อยู่ตามมือ จึงติดเข้าไปกับขนมปังแล้วลงไปอยู่ในท้องหนูดี ต่อไปนี้ก่อนกินอาหารทุกครั้ง หนูดีต้องล้างมือให้สะอาด เพื่อกำจัดเชื้อโรคตัวร้ายด้วยนะคะ ล้างมือให้สะอาดด้วย 7 ขั้นตอน ท่าที่ 1 ฝ่ามือถูฝ่ามือ ท่าที่ 2 ฝ่ามือถูหลังมือและซอกนิ้ว ท่าที่ 3 ฝ่ามือถูฝ่ามือและซอกนิ้ว ท่าที่ 4 หลังนิ้วมือถูฝ่ามือ ท่าที่ 5 ถูนิ้วหัวแม่มือด้วยฝ่ามือ ท่าที่ 6 ปลายนิ้วมือถูด้วยฝ่ามือ และท่าที่ 7 ถูรอบข้อมือ เย็นวันนั้นอากาศแจ่มใส คุณพ่อชวนหนูดีไปปลูกต้นไม้ด้วยกันที่สวนข้างบ้าน หนูดีลงมือปลูกต้นไม้ด้วยตนเองอย่างสนุกสนานจนเนื้อตัวมอมแมมไปหมด เมื่อคุณแม่ทำกับข้าวเสร็จจึงเดินมาตามคุณพ่อและหนูดีไปกินข้าวด้วยกัน เมื่อมือเลอะเทอะเปรอะดินก่อนกินข้าว เราต้องทำยังไงคะหนูดี ต้องล้างมือให้สะอาดค่ะ หนูดีจึงพาคุณพ่อไปล้างมือตามที่คุณแม่สอน ล้างมือให้ครบ 7 ขั้นตอน มือของเราจะสะอาดห่างไกลเชื้อโรคตัวร้าย ค่ะ และได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องหนูดีไม่ล้างมือนะคะ เด็กๆต้องล้างมือก่อนทานอาหารทุกครั้งนะคะ เชื้อโรคจะได้ไม่เข้าสู่ร่างกายของเรา และสำหรับในคลิปนี้ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ คุณครูโบต้องขอตัวลาไปก่อน เรามาลากันไปกับเพลงนี้ค่ะ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะโบกมือ bye bye สวัสดีค่ะ